1 นาทีกับกปถ.
ในหน้าหนาวนี้ผู้ขับขี่คงคุ้นเคยกับอุปกรณ์ในรถที่เรียกกันว่าไฟตัดหมอกมากขึ้นนะครับ การใช้ไฟตัดหมอกที่ถูกวิธีควรใช้เฉพาะช่วงที่ขับรถผ่านเส้นทางที่หมอกหนาทึบ และเมื่อขับผ่านเส้นทางหรือช่วงเวลาที่มีหมอกจัดไปแล้ว ต้องรีบเปลี่ยนกลับมาใช้ไฟปกติทันที เพื่อความปลอดภัยต่อผู้ร่วมทาง กรณีรถที่มีการดัดแปลงไฟหน้าไฟท้ายรถให้เป็นแสงสีฟ้าหรือสีอื่น หรือทำให้มีความสว่างจ้ามากเกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนน สะท้อนเข้ากระจกมองข้างหลัง และกระจกมองหลังของผู้ขับขี่ที่อยู่ด้านหน้า หรือส่องเข้าตาผู้ขับขี่ที่ขับสวนทางมา ทำให้สายตาพร่ามัว และการแก้ไขไฟท้ายเป็นแสงสีฟ้าหรือสีอื่น ยังส่งผลรบกวนสายตาของผู้ขับขี่รถที่ขับตามหลังมา ซึ่งอาจเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุที่ส่งผลต่อการบาดเจ็บที่รุนแรงและเสียชีวิตได้ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม